ข้าขอพระบูชาคุณบิดาและมารดอน เลี้ยงลูกในอุทรต้องอาวรณ์ทุกเวลา สุดแสนจะเหนื่อยยากต้องลำบากกายหนักหนา ทนทุกข์ระทมมาเพื่อรักษา ลูกปลอดภัย ท่านมีจิตเมตตา เลี้ยงลูกยาจนเติบใหญ่ อบรมบ่มนิสัยหวังจะให้ประพฤติดี ให้ทั้งการศึกษา และจริยาด้วยปราณี ท่านสุขแสนเปรมปรีคราลูกมีชื่อเสียงไกล พระคุณของมารดา
สมบัติอาจารย์เจ
เปรียบดังฟ้าณภาลัย พื้นดินว่ากว้างใหญ่ยังไม่เท่าคุณบิดา เกินจากทดแทนสินล้นฟ้าดินดังอ้างมา จึงขอเทิดบูชาจวบจนกว่าสิ้นฟ้าดิน พวกเราผู้เป็นลูกอย่าให้ถูกใครติฉิน ทดแทนพระคุณสิน ที่ได้กินข้าวป้อนมา เมื่อเราได้เติบใหญ่สองท่านใส แก่ชรา เฝ้าดูเฝ้ารักษาอย่าให้ท่านต้องอาทร ท่านทุกข์ช่วยปัดเป่าให้หายเหงาหายอาวรณ์อย่าให้ท่านทุกข์ร้อนเหมือนดังตอนเรายังเยาว์ขอปวงไทยเทวา ช่วยรักษาช่วยมาเฝ้า บิดามารดาเราหมดทุกข์เศร้า โศกนิรันดร์
โอเค